สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรม เมื่อพ่อของฉันเป็นฆาตกรหน้ายิ้ม8ศพสุดโหด ปาฏิหาริย์ไม่ใช่การเดินบนน้ำหรือบินอยู่บนอากาศ แต่ปาฏิหาริย์คือการเดินอยู่บนผืนแผ่นดิน และมีความสุขในทุกก้าวที่เดิน เมลิซา มัวร์มีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ฉายานักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม ซึ่งสังหารหญิงสาวไปแล้วกว่า 8 ศพ แล้วน้อมรับผลงานอันสุดสยองนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจ พ่อของเขาคือ คีธ ฮันเตอร์ เจสเปอร์สัน ชายร่างใหญ่ ผู้มีชีวิตวัยเด็กถูกทุบตี ถูกรังแกเวลาไปโรงเรียน เพราะรูปร่างอันอ้วนเถอะทะ หลังเรียนจบม.ปลาย คีธทำงานขับรถบรรทุก แต่งงานและมีครอบครัวอันสุดวิเศษ แต่ตลอดเวลานั้น เขามีด้านมืด นั่นคือชอบฆ่าแมว เรื่องนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับลูกๆเป็นอย่างยิ่ง หลังจากหย่าร้าง คีธยกระดับการฆ่าแมว สู่การฆ่าคน เมื่อตำรวจพบศพหญิงสาว ทว่ามีนางพยาบาลคนหนึ่งโกหกแต่งเรื่องกับตำรวจ ว่าร่วมกับแฟนหนุ่มลงมือฆ่าเหยื่อ ทำให้ถูกดำเนินคดี คีธจึงเขียนบอกเล่าว่าเขานี่แหละคือฆาตกรตัวจริง พร้อมลงลายเซ็นรูปวงกลม วาดตาและวาดปากยิ้ม นั่นเป็นที่มาของฉายาที่สื่อตั้งให้ ในฐานะลูกคนโต เมลิซาต้องแบกรับความเจ็บปวดไว้แต่เพียงผู้เดียว เธอปิดมันเป็นความลับอยู่นานหลายปี จนเมื่อลูกสาวของเธอถามว่า แม่คะ คุณปู่อยู่ไหน เมลิซาจึงตัดสินใจบอกเล่าเรื่องราวให้โลกรู้ว่า แม้พ่อของเธอเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่มันไม่ได้ส่งต่อความโหดเหี้ยมทางสายเลือดอย่างแน่นอน ฉันไม่เคยลืมวันนั้นเลย มันเป็นเดือนมีนาคม ปี 1995 ฉันเพิ่งกลับจากโรงเรียน แล้วแม่ก็เรียกคุย ก่อนบอกว่าพ่อติดคุก น้องฉันถามว่า พี่คะ เกิดอะไรขึ้น แม่บอกเพียงว่า คดีฆาตกรรม เมลิซา มัวร์รำลึกถึงความหลัง เธอจำได้ว่าพอได้ยินก็ถึงกับเข่าทรุด ในหัวสับสนไปหมด พ่อไม่มีปืน ดังนั้นจึงยิงใครไม่ได้แน่นอน แล้วพ่อฆ่าใครตายด้วยเหตุผลอะไรล่ะ แม่ของเมลิซาไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้น เธอกับน้องๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทราบเพียงว่าพ่อติดคุกเพราะฆ่าคนตาย ตอนนั้นเด็กหญิงคิดว่าแม่ต้องการปกป้องพวกเธอ อย่างไรก็ดีเมื่อย้อนนึกถึงพ่อ เมลิซาก็คิดว่าพ่อน่าจะต้องบีบคอฆ่าคนแน่นอน ด้วยพฤติกรรมอันแปลกประหลาดบางอย่าง หลายวันต่อมา เธอไปห้องสมุด เพื่อหาดูข่าวเกี่ยวกับพ่อ พานนึกถึงย้อนหลัง เคยเห็นพ่อฆ่าลูกแมว แล้วเอาศพไปแขวนกับที่หนีบผ้า เธอจำได้ว่าตอนนั้น น้องของเธอกำลังเล่นกับแมวอยู่ ทันใดนั้นเอง พ่อกระชากแมวออกไป แล้วบีบคอจนตายอย่างเลือดเย็น ครั้งหนึ่ง พ่อพาลูกๆไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่ง ระหว่างทางกลับบ้าน พ่อเล่าเรื่องศพที่ถูกพบในจุดนี้ พ่อเล่ารายละเอียดที่มากไปกว่าที่ข่าวเขานำเสนออีก พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้พวกเธอหวาดกลัวพ่อมาก ภายในรถ ลูกๆได้เห็นอุปกรณ์บางอย่าง เช่น เทปกาว และซองบุหรี่จำนวนมาก ทั้งที่พ่อไม่ใช่คนสูบบุหรี่เลย เมื่อน้องถามว่า บุหรี่พวกนั้นมาจากไหนเหรอคะพ่อ พ่อตอบสั้นๆว่า ของผู้หญิงที่พ่อรับขึ้นรถมานะลูก เมื่อค้นพบข้อมูลในห้องสมุด สิ่งที่ทำให้เมลิซาตกใจมากขึ้นไปอีก ก็คือเรื่องราวของพ่อ ซึ่งพ่อของตนนั้นได้ฆ่าคนไปถึง8ศพแล้วด้วยกัน พ่อของเธอคือฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด นี่คือเรื่องราวจริงๆของพ่อของฉัน ชีวิตของพ่อ ตัวตนที่แท้จริงของเธอ คีธ ฮันเตอร์ เจฟเฟอร์สัน เจ้าของฉายา นักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม ต่อมาในวันที่ 22 มกราคม ปี 1990 มีชายคนหนึ่งปั่นจักรยานออกกำลังกาย อยู่บนทางหลวงใกล้กับเมืองพอร์ตแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาพบศพผู้หญิงถูกทิ้งไว้ริมทาง เมื่อตำรวจมาตรวจสอบก็พบว่า ศพถูกข่มขืนและฆ่าลัดคอ พวกเขาพบเอกสารประจำตัวนำไปสู่การสืบสวนในคดีนี้ทันที บาร์เทนเดอร์ของร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เผยว่าเขาเห็นผู้ตายนั่งอยู่ในบาร์ก่อนหายตัวออกไป เธอจิบเบียร์คุยกับหนุ่มๆ สลับกับลุกไปเล่นพูลก่อนหายออกไปกับใครบางคน หลายสัปดาห์ผ่านไป ตำรวจบุกจับกุม ลาเวนพาวลิแนก พยาบาลหญิงวัย 57 ปี ที่แจ้งว่าเธอร่วมกับแฟนหนุ่ม คือจอห์น ซอฟนอฟสกี ชายวัย 39 ปี ฆ่าหญิงสาวคนดังกล่าว ด้วยความที่เธอสามารถเล่าเรื่องราว ขณะพบศพให้กับเจ้าหน้าที่ฟังอย่างละเอียด ทั้งสองจึงถูกแจ้งข้อหาทันที โดยจอห์นให้การปฏิเสธว่า ไม่ได้ก่อเหตุแต่อย่างใด ต่อมาที่ห้องน้ำในท่ารถใกล้กับจุดเกิดเหตุ ปรากฏข้อความว่า กูนี่แหละที่ฆ่า กูนี่แหละที่ทุบเธอจนตาย พร้อมกันนั้นยังข่มขืนเธอด้วย และชอบมันด้วย ใช่ กูป่วย แต่กูก็สนุกสุดๆเลย มีการจับแพะ2คน ดังนั้นกูจะฆ่าคนอีก จากนั้นมีการลงลายเซ็นเป็นรูปวงกลม มีการวาดตา วาดปากที่กำลังยิ้ม ทีแรกมีหนังสือพิมพ์ไม่กี่ฉบับนำเสนอข่าวนี้ออกไป แต่หลายคนไม่ให้น้ำหนักมากพอ คล้ายเป็นเรื่องไร้สาระ แม้พาวลิแนกจะกลับคำให้การในชั้นศาล ด้วยการปฏิเสธเรื่องการช่วยแฟนฆ่าคน แต่เหล่าลูกขุนก็ตัดสินใจให้เธอในข้อหาร่วมกันฆาตกรรมหญิงสาว ต้องโทษจำคุกทั้งหมด 15 ปี ส่วนแฟนหนุ่มถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในเวลาต่อมาทั้งสองถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ หลังพบหญิงสาวถูกฆาตกรรมเป็นจำนวนมาก ข้อความในห้องน้ำได้รับการพิจารณาอีกครั้ง สุดท้ายพบว่าพาวลิแนกแต่งเรื่องขึ้นโดยเอาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ที่เธออ่าน และเหตุผลที่แจ้งตำรวจแบบนั้น ก็เพื่อหนีจากแฟนหนุ่มที่ชอบทำร้ายร่างกายเธออยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง มีจดหมายส่งมาถึงนักข่าวในรัฐโอเรกอน ก่อนจะถูกส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้อความจดหมายย้ำว่า ตัวเองคือฆาตกรตัวจริงที่สังหารหญิงสาว พร้อมให้รายละเอียดเชิงลึกที่มีแต่นักสืบเท่านั้นที่จะทราบได้ คนเขียนย้ำว่าเขาได้ก่อเหตุฆ่าหญิงสาวอีกหลายศพ สุดท้ายลายเซ็นของจดหมายปรากฏ ภาพวงกลมมีดวงตาและปากกำลังยิ้ม เหมือนกับที่ตำรวจพบในห้องน้ำของท่ารถเมื่อหลายปีก่อน ทุกอย่างจึงถูกเชื่อมโยงกันอีกครั้ง คราวนี้นักข่าวจึงต้องตั้งฉายาให้กับฆาตกรรายนี้ ตามลายเซ็นที่เขาลงชื่อว่า นักฆ่า หน้าเปื้อนยิ้ม ต่อมาวันที่ 11 มีนาคม ปี 1995 ตำรวจพบศพหญิงสาวถูกนำมาทิ้งไว้ริมถนน เมื่อทราบชื่อทุกอย่างแล้ว สิ่งแรกที่ทำคือตามหาแฟนหนุ่มของผู้ตาย ก่อนจะพบตัวคีธ ฮันเตอร์ เจฟเฟอร์สัน เมื่อคุมตัวมาสอบปากคำ ชายหนุ่มก็เปิดปากรับสารภาพทันทีว่า เขาคือคนฆ่า เขาถูกคุมตัวมาดำเนินคดีอย่างฉับไว แต่ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ตำรวจได้รับจดหมายจากคีธที่เขียนถึงน้องชายว่า เขาได้ฆ่าหญิงสาวไปแล้ว 8 คนด้วยกัน ตำรวจจึงค้นหลักฐานและเข้าไปสอบปากคำชายหนุ่มร่างใหญ่ในเรือนจำคนนั้น คีธเปิดปากรับสารภาพแทบจะทันที ทั้งยังอ้างว่าได้ฆ่าผู้หญิงไปถึง 160 คน อย่างไรก็ดี มีหลักฐานดำเนินคดีเพียงแค่ 8 รายเท่านั้น ดูเหมือนการเป็นฆาตกรต่อเนื่องของคีธจะสร้างความชอบให้กับเจ้าตัวอย่างมาก เขาให้สัมภาษณ์สื่อ พยายามจะเขียนแนะนำวิธีการเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ชายหนุ่มเรียกตัวเองว่า นักฆ่า หน้าเปื้อนยิ้ม ด้วยความภาคภูมิใจ ศาลตัดสินจำคุกคีธตลอดชีวิต เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่เขารอดพ้นจากการประหารมาได้ ขณะอยู่ในเรือนจำมีสื่อจำนวนมากที่ต้องการสัมภาษณ์เขา จนทางเรือนจำต้องยกเลิกการสัมภาษณ์แบบเจอหน้า ขอให้เป็นการพูดคุยผ่านโทรศัพท์แทน คีธยอมรับว่า ก่อเหตุฆ่าหญิงสาวทั้งหมด 8 คนดังกล่าว ด้วยตัวเอง และเป็นคนเขียนตัวหนังสือที่ห้องน้ำในท่ารถนั้น เขาเป็นคนเขียนจดหมายถึงสื่อ เขายอมรับว่าศพแรก เขาจีบหญิงสาวที่บาร์ชวนเธอเล่นพูลก่อนจะพากลับบ้านแล้วลงมือข่มขืน และบีบคอเธอจนตาย จากนั้นก็กลับมาดื่มเบียร์ที่บาร์อย่างสบายใจ เมื่อร้านปิด จึงนำศพหญิงสาวขึ้นรถไปทิ้งนอกเมือง นี่คือลักษณะที่เขาทำหลายครั้ง การเข้าไปพูดคุยกับหญิงสาวแปลกหน้า ต่อด้วยการจีบเธอ แล้วรับขึ้นรถ แล้วพาไปฆ่า รูปแบบการฆ่าบีบคอให้ตาย คีธมีรูปร่างใหญ่มาก เขาพบว่าการฆ่าด้วยวิธีนี้ มันเหมาะสมกับตัวเองที่สุดแล้ว เวลาลงมือกับเหยื่อรายที่สองและเหยื่อรายต่อๆไป ก็ใช้วิธีนี้เสมอ คีธเผยว่า การฆ่านั้นเกิดขึ้นหลังจากการหย่าร้างกับแม่ของเมริซ่านั่นเอง มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของชายคนนี้ คีธเคยฝากไปบอกญาติคนตายว่า เสียใจนะ ฉันเสียใจจริงๆ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก เราลืมๆไปได้ไหม นักข่าวที่สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ถึงกับช็อก ลืมๆไปอย่างนั้นเหรอคะ ใช่ครับ ผมก็อยากย้อนเวลาแต่ทำไม่ได้ มันเกิดขึ้นไปแล้ว เมื่อตรวจประวัติคีธพบว่า เขาเกิดที่แคนาดา มีวัยเด็กอันยากลำบาก ถูกพ่อทุบตี ไปโรงเรียนก็โดนรังแกเพราะความอ้วนเทอะทะ ชีวิตก็เหมือนกับฆาตกรต่อเนื่องหลายคน ที่มีภูมิหลังอันเลวร้าย แล้วชอบไประบายด้วยการทรมานสัตว์เล็ก เช่นการฆ่าแมว พอได้อายุ5 ขวบ คีธก็ทำร้ายร่างกายเพื่อนนักเรียน2 คนด้วยกัน ชายหนุ่มไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย พอจบม.ปลาย เขาก็แต่งงานแล้วทำงานเป็นคนขับรถบรรทุก มีครอบครัวอบอุ่น มีลูกด้วยกัน3 คน เมลิซาเป็นลูกสาวคนโต ระหว่างนั้น คีธมักจะชอบทรมานและฆ่าแมวเป็นประจำ นั่นเป็นสิ่งที่ลูกๆเห็นและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เวลาผ่านไป 15 ปี การแต่งงานจบลงที่การหย่าร้าง ทำให้คีธหันมายกระดับจากการฆ่าแมวเป็นการฆ่าคน เขาฆ่าหญิงสาวไปแล้ว 8 คนในเวลา 5 ปี ก่อเหตุไปทั่วอเมริกา จนโดนจับกุมตัวได้ในที่สุด ช่วงเวลาที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องนั้น คีธมักจะมารับลูกๆไปเที่ยว และนอนค้างที่บ้านเป็นประจำ ลูกๆทั้ง3คนเติบโตมา โดยรู้ว่าพ่อของเธอน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนเอาไว้ เพราะบางทีก็พูดแต่เรื่องการฆาตกรรม อย่างไรไม่ให้ถูกจับได้ มันทำให้ลูกๆกลัว แต่ก็ไม่มีใครคิดอะไร เพราะนี่คือพ่อที่รักพวกเธออย่างสุดใจ จนกระทั่งความจริงปรากฏ ในเรือนจำ คีธใช้เวลาว่างวาดรูปศิลปะ ส่วนใหญ่เป็นรูปปีศาจ เขาไม่ขายเอากำไรเลย แต่ผลงานเหล่านั้นถูกนำไปเปิดขายในเว็บไซต์ โดยระบุด้วยว่า ถูกรังสรรค์โดยนักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม เมลิซาโตมาด้วยความปวดร้าว เมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อของตัวเอง พอเรียนม.ปลาย คนในโรงเรียนรู้ดีว่าเธอเป็นลูกของใคร พ่อแม่ของเพื่อนสั่งห้ามไปยุ่ง ห้ามพูดคุยหรือคบหาเมลิซา เธอใช้ชีวิตอย่างทุกข์ระทม ด้วยการกระทำของพ่อ ยังดีที่เมลิซาและน้องๆ พอจะตั้งหลักได้บ้าง และสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ เมลิซาแต่งงานกับสามีที่ดี และมีลูกสาวที่น่ารัก วันหนึ่ง ลูกกลับจากโรงเรียนอนุบาล แล้วถามเธอว่า แม่คะ ทุกคนก็มีพ่อด้วยกันทั้งนั้น แล้วพ่อของแม่อยู่ไหนคะ นั่นเป็นการเปิดประตูแห่งความลับที่เมลิซาปิดขังไว้หลายปี ถึงตอนนี้ เธอต้องเลือกว่าจะเปิดมันออกมาอีกครั้ง หรือขังมันไว้แบบเดิม หลังจากครุ่นคิดถึงคำพูดของลูกสาวของตน ในที่สุดเมลิซาจึงเลือกเผชิญหน้ากับความจริง ด้วยการย้อนกลับไปสำรวจความเจ็บปวด และเริ่มให้สัมภาษณ์กับสื่อ พ่อของเธอคือปีศาจ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของเหยื่อประณามไว้ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคีธถึงไม่ถูกประหารชีวิต พลันที่เมลิซาออกสื่อ จดหมายจำนวนมากก็ถูกส่งมาให้กำลังใจเธอ เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปพบครอบครัวเหยื่อ เพื่อรับฟังความเจ็บปวดจากการกระทำของพ่อ หลังจากนั้นเมลิซาเริ่มเขียนหนังสือถึงชีวิตที่มีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หนังสือได้รับความนิยมเป็นอย่างดี ครอบครัวเหยื่อ นักฆ่า หน้าเปื้อนยิ้ม ต่างเห็นอกเห็นใจและเข้าใจเธอ เมลิซามีกำลังใจมากขึ้น หลังจากการปลดปล่อยความลับอันน่าละอายออกมา ไม่นาน เธอก็ก่อตั้งเครือข่ายที่มีคนร่วมกว่า 300 คน ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวเหยื่อที่ถูกฆาตกรต่อเนื่องสังหาร บางครั้งมีลูกของฆาตกรสุดโหด เขียนมาขอบคุณหนังสือของเมลิซาว่า มันทำให้ลูกๆของฆาตกรต่อเนื่องหลายคน มีแรงใจในการดำเนินชีวิตต่อไป เพราะเมลิซาคือตัวอย่างที่ทำให้คนที่มีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่องนั้นเข้มแข็งขึ้น จากเคยคิดฆ่าตัวตาย ก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ กล้าบอกเล่าเรื่องราวความเลวร้ายของพ่อตัวเองออกมา สำหรับเมลิซาแล้ว เธอชั่งใจอยู่นานว่าจะไปเยี่ยมพ่อในคุกดีหรือไม่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้คุยกับคุณปู่ของเธอ ซึ่งเล่าว่า ตัวคีธฝันถึงการฆ่าลูกๆของเมลิซา มันปลุกคำถามที่มีมาตลอดว่า พ่อเคยคิดจะฆ่าเธอและน้องๆบ้างไหม นั่นทำให้เธอตัดสินใจไม่พบพ่ออีกต่อไป เธอจะไม่มีวันให้เขาเอาชนะเธอได้ หลังผ่านไปหลายปีที่เมลิซาพยายามต่อสู้ จนยอมรับความจริงได้ว่า DNA ของพ่อเธอนั้น ก็มีอยู่ในตัวเธอส่วนหนึ่ง แต่ไม่มีวันที่ลูกสาวคนนี้จะเดินรอยตามพ่อตามความโหดเหี้ยมอย่างแน่นอน เมื่อหนังสือของเมลิซาโด่งดัง คีธเขียนจดหมายมาหาลูกสาว บอกว่าตัวเองคือพ่อที่ดี แต่ถ้อยคำในจดหมายนั้น คีธไม่เคยขอโทษกับความผิดที่ก่อขึ้นเลย เขาบอกเพียงว่ามันคือการตัดสินใจผิดพลาดเพียงแค่ 8 ครั้งเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกการฆาตกรรม และการตัดสินใจที่ผิดพลาด พอได้อ่านจดหมายนี้จนจบ เมลิซาก็สรุปเรื่องราวของพ่อตัวเองได้ว่า ฉันไม่เคยรู้สึกใกล้ชิดกับครอบครัวเหยื่อมากขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันไม่คิดว่าพวกเขาได้รับความยุติธรรมเพียงพอ แต่อย่างน้อย ฉันก็แน่ใจแล้วว่า พ่อได้อยู่ในที่ที่เขาควรอยู่แล้ว ที่ซึ่งเขาจะออกมาทำร้ายใครอีกไม่ได้อีกต่อไป ความจริงแล้วตลอดระยะเวลา 5 ปี คีธ ฮันเตอร์ เจฟเฟอร์สัน ได้สังหารฆาตกรรมเหยื่อไปทั้งหมด 160 ราย โดยเขาสารภาพต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อมวลชน แต่หลักฐานพิสูจน์ได้เพียงแค่เขาฆาตกรรมไปเพียง 8 รายเท่านั้น เขาคิดกับตัวเองเสมอว่า เขาเป็นพ่อที่ดี ดูแลลูกๆ ในช่วงขณะที่เขาทำการฆ่าข่มขืนศพ ตลอดเวลาอันยาวนาน แต่ความจริงก็ต้องถูกเปิดเผย เขาคิดที่จะฆ่าหลานอีก2 คน นั่นก็คือลูกๆของเมลิซาด้วย เขาคงไม่ใช่พ่อที่ดี ไม่ใช่คุณตาที่แสนอบอุ่นของหลานอีกต่อไป เหตุผลนี้ เมลิซาจึงไม่คิดจะไปเยี่ยมพ่อในคุกอีกเลย จนกระทั่งวันนี้ เขายังไม่สำนึกผิด เพียงแต่พูดว่า เป็นการกระทำที่ผิดพลาดเท่านั้น คดีนี้ก็ได้จบลงแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ เพราะที่นี่คือช่อง ชวนขนลุก ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ